เอาวันนี้มาพบกับผมโลมูเด็กวัวรัวกันนะครับวันนี้ล่วงอีเล่งถึงเรื่องวัวกูโรยกูมันตีจนกันโตเจ้าตีนาบิลล่าว่าเป็นเลื่อนมั้งโตเจ้าเล่งว่าตัวดีของดาน้ำนาบิลล่ากลายเป็นนำใจพบกับตัวเก่งเดินทางมาจากไรก้าวกระบี่เลยครับกาตะกะอีกากุมและนัวกุมล่วงก็มีโกมูนายตุกกูตุกตะน้ำเล่นรถได้ซึ่งกามีไอ้บังมีไอ้กามเตงกินตรงกลางบ่ายๆตึนกดป้างอะตีลิงนาโยงลงมู่เลื่อยดีได้ตีเต้นได้เลยครับแล้วมาฟังประวัติข่าวกล่าวด้านจันโก้งวัวต่างร่องตัวได้เลยนะครับตัวตีเต้นนานได้จัวนูดเป็ดนำใจหรือวาลีตัวนี้เล่งว่าเป็นดาวรุ่งกลมรถกงกายเป็ดนำใจเป็นกายใหญ่กายดังอยู่หน้าบนนาบิลล่าเลยตัวนี้ชนมาเลียวนึ่งอ้นหลารุกนามาเตน้องบัวใหญ่วันนั้นก็เล่งว่าใช่ไว้ดีทุดๆอาเล่ตัวนี้ชนประเภทวี่มือเลยครับเล่งว่าเรื่อยๆไม่เคบลักเลี่ยมดีจนกินเลี่ยมกินตรงไปตีประเภทว่าขึ้นไปก้มขึ้นไปเคว้นขึ้นไปได้ปางดีมีมาหน้ามาลั่งแล้วชายปลายโยดปลายก็ดีเล่งว่าทิมเจ็บทิมเมนเลยครับมีตังโกยเปื่อนป้าแล้วหลักเวียงกลางดีโตกลางอนักจนไปกิดไปเป็นตัวที่ว่าโก้ยยังว่าตรงดีโรจังว่าตรงดีมีน้ำใจมีลายก๊กเล่งว่ากบเขืองเลยครับผมตัวนี้ล่วงควายกินกินเหล่ากาตอนนี้เปิดได้ได้หลวงนาเลียวน้ำรับกูนี่มีตีนี่ตีเดียวเล่งว่าเปิดมันเป็นรุดๆใครที่มีตัวโฉบกาได้มาเลยล่วงละไม่อันเก้าบาทยี่บาทกาได้กันได้จิ้มกันได้ใช่มาเท่าไรล่วงละหมดแล้วกาถ้าใครอีก้าวกลุ่มเล่นวัวในกลุ่มคนล่วงก็มีโกมูนายตุกกูตุกละน้ำเต้นกดป้างกะตีลิงนาโยงลงมู่เลื่อยดีไล่ตีเต้นได้เลยครับมาอยู่กับล่วงรับรองบายเยเนโนนการร่นตัวตีเต้นนานกว่ามือนี้จัวแดงงามกองกังวานหรือว่าแดงหมดกันตัวนี้เล่งว่าเป็นตัวเก่งตัวกลางนักเดินทางมาจากใต้ก้าวกระบี่เลยครับตัวนี้ชวนมาแล้วที่อ้นเคยเพหนึ่งอ้นแต่การลบมาหนาจ้ามอ้นติดเลวหลาทุกกันนามาเตรายใหญ่กระบี่วันนั้นกาไม่ธรรมดาเหมือนกันหมดกันตัวนี้ชวนประเภทกวัดเลียวโตกลางดีประเภทว่ากาบโกโกดโกเนียวเนียวเล่งว่าโกดตายโกดกว่าตุบตายตุบกว่าขึ้นไปก้มขึ้นไปเคว้นขึ้นไปได้ปางดีขึ้นไปโอยตีร่องก้าเล่งว่าโฮเอิ้นเดินอากาศเลยมีตังวัวหลางไงเปื่อนก้มแล้ววิทมาเตลางดีลอยมาเตลางน่ากลัวปะปีว่าโตกลางนักมามากลางนักทุดๆเล่งว่าโตตีมันรัดรมนาวเลยอ้วตรงก็มีปลายโยดอยู่ตาโลดจนไปกิดไปละเอียดไม่เล่าเล่าเล่งว่าเป็นงานเลยกับพุ่มตัวนี้กาตีล่วงเล่งมาต่างร่องตัวเต้นดักหรือว่าเต้นจบตัวนี้กันมั่งลงว่ากันมาที่ครับเดี๋ยวลงไปอ่านก็ทุกคนเลยกาตะก็อีก้าวกุมเลนัวเล่นรถได้ตึงกาเมียบังเมียกามเต้นกดป้างอติลิงนาฉงลงมู่เลี่ยดีไล่ติดเต้นได้เลยครับหวัดดีกับผม